มาแล้วเร็ว ลอยหัวก่อนลอยหัวก่อน เดินไปใกล้น้ำเป็ด นินใหญ่นะ จะได้เห็นตัวมัน ลอยหัวก่อน ลอยหัวก่อน อย่าร้อนอย่าร้อน โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่เป็ดปลาน้อยแล้วครับ
โอ้ยใหญ่คักจังวะ
เอาเอาออกมาดูดู
ระวังนะขอหน่อย
โอ้มันขอสามเลยเว้ย
ระวังดีดระวังดีดอย่าจับตรงขอ
ดึงแรงไหม
โอ้ขันโก่งเลยเหรอ ระวังขอนะเว้ย เสือเสือเสือ
กดไว้แน่นๆขอ
ระวังระวังน่ะมันจะสะบัดแบบนั้นแหละหน่อยปล่อยขอ
ปล่อยขอ
ขอขอสวิง
แม่ดึงลงวูบโก่งลงเลยเลย ถ้าเปิดเบรกนี่วิ่งจวดจะจวดแท้
ระวังระวังนั่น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 
โอ้ขอปากเร็ว
เต็ม
ยกขึ้นดิยกขึ้นดินั่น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  เฮ้ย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 ตะขอนะเว้ย
โอ้ เอ๋นั่นไหมจับหมุนนะจับลูกหมุนนะ จับลูกหมุนยกอ่ะ
ขอไม่ลา
นั่นเดจับตัวได้เด ถ่ายวิดีโอยังไงก็ได้ ยกขึ้นเสมอหน้าใหญ่กว่าหัวนี่หว่า
อ่า
ของผมของผม